สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ขอนำพาทุกท่านมายังกศน.ศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับกศน.ศรีสะเกษมีโอกาสต้อนรับนายสุรศักดิ์ อินศรีไกรนะครับเลขาธิการกศน.นะครับคุณผู้ชมครับไปชมบรรยากาศภายในกศน.จังหวัดศรีสะเกษกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ความรู้ชูช่อด้วยกศนสร้างสรรค์คนเรียนรู้ทันกันได้แม้นใจฝันฝ่า ครูกศนขออุทิศชีวิตนำพา จัดการศึกษาให้ประชาพัฒนาชีพตน มีศูนย์การเรียนชุมชนและครูหญิงชาย มีกิจกรรมหลากหลายไว้ให้ปวงชน เป็นแหล่งเรียนรู้ราคาถูกของทุกๆคน กศนตำบล แหล่งเรียนรู้คู่คนไทย ก้าวไปไกลไกลไม่เคยย่อท้อสร้างกศนต่อสานบ้านเมืองสดใส มีคนเคียงสู้ปราชญ์ครูผู้รู้ทั่วไทย ผนึกแรงกันมั่นไว้ ทั้งเครือข่ายผู้อาสา หวังใจหมายมุ่งให้ไทยจะรุ่งศักดิ์ศรี ประชาชนมีคุณภาพชีวิตทั่วหน้า ทุ่มกายใจพลันสร้างสรรค์สังคมปัญญา ให้ไทยเกลิกฟ้าวัฒนาด้วยกศน ให้ไทยเกลิกฟ้าวัฒนาด้วยกศน ความรู้ชูช่อด้วยกศนสร้างสรรค์คนเรียนรู้ทันกันได้แม้นใจฝันฝ่า ครูกศนขออุทิศชีวิตนำพา จัดการศึกษาให้ประชาพัฒนาชีพตน มีศูนย์การเรียนชุมชนและครูหญิงชาย มีกิจกรรมหลากหลายไว้ให้ปวงชน เป็นแหล่งเรียนรู้ราคาถูกของทุกๆคน กศนตำบล แหล่งเรียนรู้คู่คนไทย ก้าวไปไกลไกลไม่เคยย่อท้อสร้างกศนต่อสารบ้านเมืองสดใส มีคนเคียงสู้ปราดครูผู้รู้ทั่วไทย ผนึกแรงกันมั่นไว้ ทั้งเครือข่ายผู้อาสา หวังใจหมายมุ่งให้ไทยจะรุ่งศักดิ์ศรี ประชาชนมีคุณภาพชีวิตทั่วหน้า
ทุ่มกายใจพรันสร้างสรรค์สังคมปัญญา
ทุ่มกายใจพลันสร้างสรรค์สังคมปัญญา
ให้ไทยเกลิกฟ้าวัฒนาด้วยก
ให้ไทยเกริกฟ้าวัฒนาด้วยกศ
ศน
น
ให้ไทย
ให้ไทย